อัคราเดชลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกองกำกับการตชดสองเอ็ดในพื้นที่เสี่ยงภัยจากการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชา พลตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรีที่ปรึกษาพิเศษตรผู้อำนวยการสนรดตรเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้ตัวเองได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและบำรุงขวัญกำลังใจข้าราชการตำรวจในสังกัดกองกำกับการตชดยี่สิบเอ็ดในพื้นที่เสี่ยงภัยจากการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชา พร้อมกันนี้ยังได้ติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างไทยกัมพูชาพร้อมทั้งสอบถามชีวิตความเป็นอยู่ของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด่านหน้าแนวการปะทะปัญหาอุปสรรคและข้อขัดข้องของหน่วย จากนั้นได้มอบสิ่งของเป็นของบำรุงขวัญกำลังใจประกอบด้วยน้ำดื่ม หนึ่งพันห้าร้อย แพ็ค ข้าวสารถุงละ สิบห้า กิโลกรัม ห้าสิบ ถุง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง นมสด แป้งโรยทาเท้าโยคี รวมถึงขนมอบกรอบต่างๆ พัดลมตั้งพื้น ผ้าอนามัย และยาดม ของใช้ส่วนตัวต่างๆ มอบให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดกองกำกับการตชดยี่สิบเอ็ดที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้ดูแลความสงบเรียบร้อยและปกป้องอธิปไตยของชาติต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน